อเมริกันและธงชาติไทยนะฮะ แล้วก็ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์คุณเวชสิทธิ์กัลยาณมิตรนะฮะประธานชมรมกอล์ฟ และท่านกงสุลใหญ่เชิญถ้วยพระราชทานคิงครับ และภริยาท่านเชิญถ้วยพระราชทานควีนครับ แล้วก็ตามด้วยอดีตประธานชมรมนะฮะวันนี้ก็มากันครบถ้วนกันหน้านะ ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญบารมีครับ ท่านกงสุลใหญ่เป็นผู้เริ่มพิธีนะครับ สำหรับผู้ชนะเลิศปีนี้นะฮะถ้วยพระราชทานควีนครับ ขอเชิญคุณไซมอนโพธิรัตน์ครับ ไซมอนโพธิรัตน์นะฮะเจ้าเก่าอยู่แล้วนะฮะผู้ชนะเลิศถ้วยพระราชทานควีนครับ เขาไปอัญเชิญถ้วยเองเลยครับ ท่านต่อไปผู้ชนะเลิศถ้วยคิงคัพประจำปี 2553 ปีนี้นะฮะคุณมงคลรัตนพรศรีครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ชนะเลิศคิงคัพและก็ควีนคัพนะครับ และขอเชิญผู้ชนะเลิศทั้งสองท่านร่วมถ่ายรูปกับท่านกงสุลใหญ่แล้วก็อดีตประธานชมรมทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเชิญนั่งได้แล้วครับ ก็จะถ่ายรูปครับเป็นที่ระลึกนะฮะอดีตประธานชมรมทุกท่านนะฮะมาเชิญนะฮะวันนี้มากันครบด้วยนะฮะมีพี่สมพงษ์แสงเงินนะฮะนินจินดามณีอนุวัฒน์เกษตรทัศน์มาโนชพุทธวันเพ็ญนายแพทย์เชิดเกียรติแสงธรรม นิวัฒน์เบิกบานนะฮะคุณสุพลสุวรรณจุ้ย ทิพประนอมนะฮะมิลินทวัฒน์และก็พิชวการมิลินทวัฒน์นะฮะอดีตประธานชมรมนะฮะได้ให้เกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบถ้วยพระราชทานคิงคัพและก็ควีนคัพในวันนี้นะฮะ